สวัสดีครับ
ผมแจ็คแป๊บโฮเอ้ย
ผมโดน ผมโดนจับคุกตอนคอนคืน ทุกคนครับผมติดคุกตอนทุกคนครับผมติดคุกและผมโดนหั่นขาไปอ่ะทุกคนไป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  ทุก multiverse นะครับมันจะเป็นคนละ multiverse กันนะ พวกคนร้ายกำลังทำลายอะไรวะ
อืม พวกคนร้ายกำลังทำลายที่นี่เป็นโอกาสอ่ะ
ทุกคนครับ ทุกคนครับคลิปที่แล้วนะครับมันจะเป็นคนร้ายอีกจักรวาลหนึ่งนะครับไปเปิดประตูกันเลย
ไม่ทัน อันนี้อีก อันนี้อีกอันนี้อีกจักรวาลอุ้ยอันนี้
อันนี้อีกจักรวาลหนึ่ง เออไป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 
อันนี้น่าจะง่ายมากเลยนะครับ
เฮ้ยลืมเลยผมเคยเล่นนะครับแต่ผมลืมไปแล้วนะว่ามันมีกับดักอะไร
เราจะกระโดดไปกันนะครับ
เปิดประตูนะครับทุกคน
จึ๊บ อุ้ย หินมันหล่นไปด้วยนะ
ไปแล้วก็ไป checkpoint เลย
ตอนนี้
กระโดดนี่นะครับด่านนี้นะครับน้องผมเนี่ย
เพื่อนเพื่อนผมกำลังตามมาอยู่
พี่รู้หรือเปล่าด่านด่านนี้นะครับน้องผมแบบอุ้ยด่านเนี่ยนัชชา อะไรพี่รู้หรือเปล่าด่านเนี่ยนัชชาแบบผ่านโคตรยากอะไอ้ด่านลาวา
ตอนนี้อะไรพูดคุยไป ถอดการ์ดออก เอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เราจะต้องรีบไปกันหน่อยนะครับ
ไปไม่รอผมเลยเนาะไม่ต้องรีบก็ได้
เราจะต้องรีบ เพื่อนเรากำลังตามมากันอยู่นะครับ บังมายัง
เจ็บเจ็บเจ็บ อ้าวโดนฟันนะ
บังนี่นะนี่กุญแจอยู่กล่องนี้ มาหยิบ
กล่องนี้ใช่ไหม
นี่ อ่ะ ฮะ
กล่องไหนอ่ะ
ไม่ นี่นี่บัง เออ เออผมโดนแล้วครับ โอ้
ทำไมมันทะลุอ่ะ
ผมก็ต้องเดินไปกันก่อน
สวัสดีครับ
เราเดินไปกันอย่างสบาย
ฮา ฮาคีอะไรล่ะ ฮาคีในหนึ่งใน
ฮาคี
ฮาคีอะไรก็ไม่รู้
โอโอเครื่องค้างนะครับ หยุดการเล่นไปก่อน
ไก่ดูไก่ดูไก่ดิ ดูไก่ดิ
ไก่น่ากินมากเลยครับ
ขายของ หนูชื่ออะไรอ่ะลูก
ไก่น่ารักจัง
ชื่ออะไรคะ
น่ารักหรือน่ากิน
น่ากิน เราก็ต้องไปกันนะครับ
ไปกันเถอะ
อืม อะไรแวบๆ
มันจะตกอ่ะ เอ้ยมันจะฆ่าผม เอ้ย
โอ้ ผมโดนแล้วครับผมโดนเล่นๆแล้วครับ
ผมก็โดนเล่นเหมือนกันครับ
แล้วก็ค่อยๆค่อยๆค่อย
สวัสดีครับ
ค่อยๆกระโดดไปกันนะ ดึงคันโยก
ริมลิงผมตุยเลยอ่ะคุณดึงแล้วผมก็ตุยเลยอ่ะเพราะผมไม่ได้ดึงเอ้าผมกลับมาเป็นร่างคนละ
โอ้น่าจะไม่เป็นไรนะปัง เราจะต้องค่อยๆเดินกันนะครับ สบายมาก
ดึงไป
ตรงนี้สบายมากเลย
มันมาตีผมเร็วโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บผมเจ็บนะครับผมโดนตัดขาสงสารผมหน่อย
อุ้ยมารวม
เออ
ขา
ขาผมจะขาดอยู่แล้วน่ะ ไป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 
เราก็ได้มัน
multiverse นี้ก็ต้องรีบเหมือนกันนะ เดี๋ยวคลิปมันนานเกินเดี๋ยวคนก็จะเบื่อ
ใช่เหมือนกันครับคุณบัง โอ
ฝากช่องฝากช่องวายุเองด้วยนะครับ
้
ใส่ใส่อีโมจิรูปแล้วก็ใส่อีโมจิรูปไฟกับอีโมจิรูป
เอเลี่ยน
มนุษย์ต่างดาวเอเลี่ยนนะครับ มันกำลังจะฆ่าผมเอา
ฮะ
เอามันตกไปแล้ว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 
สวัสดีคุณบัง
สวัสดีครับ
ขาคุณไม่เหรอ
ผม อยากอยากเป็นไก่อ่ะอยากเป็นไก่อ่ะ
อยากไปเหมือนกันอุ้ยโอ้โน
ใช่ครับไอ้บอสมัน
ไปกันเถอะขึ้นขึ้นไปกัน
ขนาดเอาดีมองมาล่อมันก็ไม่สนใจผมเลยจะเอาของเล่นที่มันอยากได้ที่สุดไปให้มัน
รีบไปก่อน ชึบ ชึบ
ตอนแรกผมคิดว่าทุกอย่างจะดีขึ้นแต่มันกลับไม่เป็นอย่างนั้นบอสเอาของเล่นวางลงแล้วก็เดินหนีไอ้บอสมันเป็นอะไรของมันวะผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้บอสมันโกรธอะไรผมหรือเปล่าหรือว่ามันจะแกล้ง
ชึบ เรากำลังตามเพื่อนเราไปกันนะ
ลาวาลาวาเพียบเลย
บอสวันนี้วันอะไร ตามสภาพของทุกคนมันก็ไม่สนใจผมอยู่ดีคงต้องใช้ท่าไม้ตายแล้วสิครับเราเลี้ยง
เราต้องรีบเดินกันหน่อย
ตามสภาพของขนาดไหน
ตรงนู้นคือง่ายมาก
อันนี้ง่ายมากเลย
ซึ่งผมมีวิธีทำให้บอส
หวัดดี
อุ้ยง่ายจริงง่ายจริงง่ายจริงครับดูดิ
ติดตามมันไป อยู่ๆวันนี้เพื่อนของผม
ง่ายจริง
ตรงนี้ถ้ามันลงมันจะเป็นอะไรวะ ฮะ ลงแล้วก็โดนไอ้นี่
มันเมินผมแล้วก็ไม่คุยกับผมเลยวันนี้
เสียบ
โอ้ ตกตายอีกแล้ว
ขนาดเอาดีมองมาล่อมันก็ไม่สนใจผมเลยจะเอาของเล่นที่มันอยากได้ที่สุดไปให้มัน
ลงแล้วก็โดนเสียบ
ตอนแรกผมคิดว่าทุกอย่างจะดีขึ้นแต่มันกลับไม่เป็นอย่างนั้นบอสเอาของเล่นวางลงแล้วก็เดินหนี
เราตามมาถึงแล้ว
ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าไอ้บอสมันโกรธอะไรผม
เออ ตาย
หรือว่ามันจะแกล้ง
ฮะมันมีน้ำเฮ้ยน้ำ
คลิปนี้น่าจะนานกันหน่อย
ตามสภาพของทุกคนมันก็ไม่สนใจผมอยู่ดี
น้ำหน่อยมันห้านาทีเลยล่ะ
เราเลี้ยง ตามสภาพเขาขนาดนี้
ไปไปไปเข้าไปใน
ผมก็ขึ้นห้องมาก่อนไอ้บอสแล้วนะ
เข้าไปในปากกันเลย
ซึ่งผมมีวิธีทำให้ไอ้บอสคุยกับผม
ปากแล้วตรงนี้ก็ช่วงลำคอนะครับ
วิธีนี้จะเป็นวิธีอะไรติดตามกันใน อี พี หน้า
ช่วงลำคอคือยาวมาก เขาเป็นไททันเลยไง
แต่ท่านมามา
เฮ้ย เราอยู่ในท้องของเขาแล้ว ตรงนี้เปรียบเสมือนท้องของเขานะครับ เอ๊ะโดนอู้โดนเผา
เอ้าทำไมพิวไม่อยู่บนเนี้ย ก็ต้อง
อะไรอะตรงนั้นอะไรอะ
ไม่ได้ต้อง เราจะต้องรีบไปกันนะ
เอาเรือ มีเรือให้ เอาไปไปไป โอ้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 อะไรเนี่ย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 โอ้อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้ย
เสียงดังจัง
เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยไฟแคลรี่วากินไฟ
ตายได้ไง ผมคือโครงกระดูก
ทุกคนทุกคนทุกคน
ถ้าอยู่บ้านคนเดียวและได้ยินเสียงเคาะประตูห้ามเปิดประตูเด็ดขาดนี่เป็นกฎ
ใช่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 
เออ
ของย่าพี่ตอนที่เขาเนี่ยทิ้งบ้านหลังนี้ไว้ให้พี่ ตอนแรกพี่ก็ไม่ได้สนใจอะเนาะเพราะว่าเป็นคำพูดของคนแก่ จนกระทั่งคืน
เราได้มากันแล้วนะ
พี่ได้ยินเสียงเคาะประตูหนึ่งครั้งดังมากๆ ขอบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าบ้านหลังนี้เนี่ยอยู่ในป่าไม่มีเพื่อนบ้านเพราะฉะนั้นไม่น่าจะใช่เสียงเคาะประตูจากข้างบ้านคืนนั้นนะคะ
โอ้ไม่นะ
พี่นั่งอ่านหนังสืออยู่ในห้องนั่งเล่นคนเดียวและทันใดนั้นพี่ก็ได้ยินเสียงเคาะประตูดัง
เราจะต้องรีบไป บางด่านนี้ผ่านไงอะ
แต่นี่เหรอ
เคาะแค่ครั้งเดียวและแน่นอนวินาทีนั้นคือ
อย่าโดนพื้น
ตั้งแต่พิวก็โดนอันนี้เนี่ยค่ะ
พี่ช็อกทันใดนั้นพี่ก็นึกถึงกฎของย่าถ้าอยู่คนเดียวและได้ยินเสียงเคาะประตูหนึ่งครั้งห้ามเปิดเด็ด
ถ้าโดนพื้นถ้าโดนพื้นมันก็จะโดนเสียบ
เออ
ขาดพี่รีบหันไปดูนาฬิกาของตา ว่าตอนนี้เนี่ยกี่โมงแล้วสรุปก็คือเที่ยง
จุ๊บ เรารอดกันแล้ว
คืนพี่ก็พยายามคิดกับตัวเองว่าเฮ้ยมันเป็นแค่จินตนาการของพี่มันไม่มีอะไรหรอก่มันก็แค่ของตกเว้ยไม่นานหลังจากเสียงดังครั้งแรก
นี
ก็มีเสียงเคาะประตูขึ้นมาอีกครั้งแต่ครั้งนี้พี่ได้ยินเสียง
ออกไปทางไหนล่ะนี่
แต่ครั้งนี้พี่ได้ยินเสียงมันใกล้เข้ามาเรื่อยๆใกล้เข้ามาเรื่อยๆตอนนั้นน่ะคือพี่ช็อกมากแล้วก็
อ๋อ ลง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 
panic พี่ได้แต่จ้องมองประตู และเสียงเคาะครั้งที่สามมัน
เออ
อืมชึบ
ดังมากประตูแทบพัง
อ้าว
ปฏิเสธไม่ได้แล้วว่ามันจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างน่ากลัว
เรามาถึงกันแล้วนะครับ ดึง
เหนือประตูบานนี้ต่อ
หรือนั่ง
อี พี สอง ความหลอนในยอทอแบบเต็มคาราเบล พี่โพสต์แล้วขอคนใจแข็งเท่านั้นที่ตามไปดู
อื ม
ถ้าอยู่บ้านคนเดียวและได้ยินเสียง
โอ้ยโด
เออ
น
ห้ามเปิดประตูเด็ดขาดนี่เป็นกฎของย่าพี่ตอน
อื มโอ
เฮ้ยเริ่มเบื่อเลยนะทุกคน
้ ตุ่ม
ตอนแรกพี่ก็ไม่ได้สนใจเพราะว่าเป็นคำพูดของคนแก่
บางพิวติดบาง บาง
จนกระทั่ง พี่ได้ยินเสียง
เออออกไม่ได้ทุกคน ผมจะต้องรีเซ็ตตัว <laughs>
เออ
เราไปกันเถอะ
เอ๊ะ
เป็นไรบ้าง
โดนหนามแทง
โอ้ โอ้สกิปปิด
แต่ผมแต่ผมมี
ตายเหมือนกัน
แต่ผมมีพลังแห่ง เรามีพลังแห่ง Doctor Strange บิดเบือนเวลา ผมอยู่ในมิติผมอยู่ในมิติเวลา มันก็เลย
นี่เราจะต้องค่อยๆไปกันดีกว่า
มันก็เลยเวลาไม่จำกัดเพราะผมเป็น Doctor Strange
ผ่านมาแล้วครับโอ้เหินแล้วนะครับปุ่ม เรายังไม่ได้เป็นไร จุ๊บ
อุ้ยรอด กว่าจะได้รอดทุกคน
ผมก็รอดเหมือนกัน
โอ้เจ็บพี่โครงกระดูกพี่ยูใจญาติพี่ยู
ไหน
ญาติพี่ยูเนี่ยญาติพี่ยูตัวแตกแล้ว
บางด่านนี้คือยังไงอ่ะ
ฮะ
อ๋อ
ให้ไปกดตรงนั้นระวังยูยู ขึ้นกล่องไว้ก็ได้ ญาติพี่ยูอีกแล้ว
เร็ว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 
เออ
เราจะต้องรีบไปหาญาติกันนะครับ
ญาติพี่ยู
ญาติผมคือโครงกระดูก อืม แป๊บนึง
ไปโอ้เจ็บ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 ้เจ็บ
เรามาถึงกันแล ว
ดึงเต้นดึงเต้นดึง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  ผมไม่ใช่ดีทุกคน อีแต๋ว
เฮ้ยเพื่อนผม
เรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อวาน
ผมเจอเพื่อนแล้วทุกคน
เอ๊ะ
คลิปนี้ผมพยายามจะทำทุกอย่าง
ผมก็ต้องมาเริ่มใหม่
แต่
อ้าวไม่ใช่นี่หว่า
เดี๋ยวผมจะไปขอยืมหมีเพื่อน
เอ๊ะตกอีกแล้ว
เดี๋ยวเราไปเริ่มแผนการกันเลยดีกว่านี่จะเป็นวิธีทำให้มันทักทายผม
เพื่อนเรามาอ้าว ทำไมตายอ่ะ
สำเร็จสักทีตอนนี้บอสก็คุยกับผมแล้วนะทุกคนจบแบบสนุก
เราก็ต้องค่อยๆไป
และนี่คือวิธีแก้เมื่อโดนเพื่อนเมินเรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อวานบอสเมินผมทั้งวันเลยใครที่ไม่รู้เรื่องก็ไปดูคลิปนี้ผมพยายามจะทำทุกอย่างเพื่อให้มันคุยกับผมแต่มันก็ไม่ได้เป็นอย่างใจเดี๋ยวผมจะไปขอยืม
อุ้ย เกือบ เกือบโดน ต้องรีบไปกันนะ speedrun run โอ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนอย่าทำร้ายกันสิ
วิธีทำให้มันทักทายผม
ไม่
ตอนนี้บอสก็คุยกับผมแล้วนะทุกคนจบแบบ
ผมตาย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ย ผมตุย ตายแล้ว
ไม่เชื่อ ดูกันนะเราเป็นคนดีหนูไม่เชื่อฟังดิ
คลิปนี้ออก
มาทุกคนมาทุกคน
คลิปนี้น่าจะนานกันหน่อยนะครับ โอ้เพื่อนผมเพื่อนผมเต็มเลย
ทุกคนถึงแล้ว
เอาบางจบเกมเหรอ
ยัง
ดูบางสิบางไม่รอพี่เลย
มันมีด่านมันมีด่านที่โคตรยากเลย
มาผมตาย เอาเว้ย
โอ้โห ผมขอตายลาวายังดีกว่าอีก
ฮะ ฮะ
โอ้แล้วโอ้แล้วโอ้แล้วเออหลบตกไปทัน
อุ้ยเพื่อนผมอย่าเพื่อนเพื่อน
เอ้
บางบิวโดนเพื่อน
ย
โดนเพื่อนลุมฆ่าเมื่อกี้
เพราะว่าวิวไม่เหมือนเขาเขาตัวเตี้ย
โอ้ อุ้ยเพื่อนเราตายแล้วเพื่อนตกตาย เพื่อนตัวเตี้ยเพราะเพื่อนไม่กินนม
ใช่
ไปกินนม
ก็ไม่กินนมเพื่อนไม่กินนมเอง เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวเราพาไปเจอกับญาตินะ เจ็บเจ็บเจ็บ
จะตกแล้วจะตกแล้วบ๊ายบาย
speedrun ดีผมเป็นดีม
นิ่มปุ่ม
โอเคทุกคน เย
โย่
้
ข้างนอก
เรามาถึงข้างนอกแล้ว
ข้างนอก
หมาสองตัวกำลังจะแข่งกันเอาตัวนี้แล้วกัน ฮีกับกับ ฮีกับกับฮีกับกับ
เอ้าบิว save แล้ว save แล้ว
ฮะเราต้นหนาม เรามาดูอันสุดท้ายกันนะครับครั้งนี้เราทำไม่ได้
ชึบ ชึบ
ห้ามโดนต้นไม้นะ
ชึบ
ต้นไม้มันมีพิษนะครับพิษร้ายแรงถึงกับตาย มาตรงนั้นตุยไปแล้วนะ
อุด อุดอุด อุด
แล้วก็สับรองมาอีกสอง
อุด อุด
ด่านนั้นเล่นโคตรยาก
ชึบ
อืม
ปึ๊บ
แบบสองรอบผมผ่านนะไอ้ด่านนั้น
ปึ๊บ บุ้
ซึบ
ม คนเรามาถึงด่านที่เพื่อนผมถึงก่อนหน้านี้เออเออเออ
ระวังนะถ้าไปโดนเส้นให้ให้ ให้ไปหยุด
เออเพื่อนทำไมนายมาอีกแล้ว ฉันต้องรีบหนีนะ
เอ้ยนายนายอย่านายอย่า ม้ามันไม่อยากไปเหรอ นั่นไงม้ามันไม่อยากไปมันก็ตกตายเนี่ย
นี่เราได้มาควบ
อย่าเพิ่งวิวอย่าเพิ่งไป
อ้าวสวัสดีบัง
ไปไปกันเถอะ
ไป ชึบ ชึบ เอาติดอะไรอะติดอะไรอะคุณม้าม้า ม้าผมติด
ม้าแน่ม้ามันจะชอบติดอ่ะ
ม้านี่มังกร โอ้ไม่นะ
ไม่ อย่าเพิ่งวิว
นายบางไม่ขี่ตัวเนี้ยวันนี้ไม่มีใครขี่เลย
ที่จริงอะเราเราต้องสำรองไว้
บ้าเพื่อนชึบ
เอาค่ะเอามาไม่ไปอ่ะ มันไม่อยากไปวิวมา
ม้าขาผิวขาด
เออไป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 สิ
เราจะต้อง reset ตัว ทำไมถึงมันเป็นแบบนี้มา
การสอนให้กับเด็กๆที่อยากมีทักษะพื้นฐานยิมนาสติกแบบนี้นะ อ้าวทุกคนอยากตีลังกาได้กันใช่ไหมล่ะครับอ่าแต่ก็ไม่รู้จะไปเรียนที่ไหนนะครับผมนี่
ปุ๊บ ปุ๊บ
เออ
สอนตีลังกา
ปุ๊บ
นี่ Ghost Rider Ghost Rider เขา มันมี Ghost Rider ท่านหนึ่งอ่ะเขาเคยเขาขี่หมา
ใช่ใช่ยูเคยดูจำได้จำได้ เออผมติดคุณบังคุณบัง คุณบังไม่ เออผมตายกี่รอบแล้ว
มาแล้ว
โอ้ไม่นะ มาผมไป มาเร็วมาผม มานี่มังกร อู้
อุ้ยทุกคนคนนี้น่ารักมาก
มานี่มังกร มานี่มังกร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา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  ยูเมื่อกี้มามันอยู่ไหนเนี่ย เมื่อกี้มามันคว่ำแล้วมาก็มันก็กระโดดมาเดี๋ยวไม่ดูตอนคลิปเสร็จแล้วกัน ไป
บ้านตรงไหนแล้ว
หยุด
บังไม่รอพี่เลยเหรอ
เตอ
อุ้ย
ตาดา ตาดา ตาดา
เรามาถึงกันแล้ว
ตาดา ตาตาดา
อุ้ยมาว่ะ
นั่นแหละผมก็เป็นนะ
โอ้มา
มาก็กระโดด
โอ้ไปแหวนมาที่พานลงมา นี่อะไรอ่ะ
เจ็บเจ็บเจ็บอุ้ยเจ็บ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  รันรันรัน
เรามาถึงกันแล้ว
ดื้อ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  ไปทุกคนไปกันต่อ
เรากำลังจะมา
เฮ้ยฉันจะทำสวัสดีครับ ฉันจะทำเอ้ย
ฮัฟฟู
ฉัน
เฮ้ย speedrun ตาลมาแล้ว speedrun
เฮ้ยด่านนี้โคตรยากอะ
ด่านไหน มาพี่เผลอไปเข้าแบบอื่น แอบยอ ถ้าเผลอคือจบเลยว่าทำไมเครื่องเลย อะไรอ่ะ
ยูได้ยินเสียงทะเลปะ
อ่ะ
จริงๆไม่ใช่ทะเลเหรอ
เสียงไฟ นั่นไงยูโดนวนไรเดอร์ไหม อุ้ยตัวนี้เก่งมาก
อุ้ยอุ้ยเจ็บอุ้ยไฟ เฮ้ยขาผมจะไหม้อีกข้างหนึ่งไหมเนี่ย เอ๊ะ ขาผมจะไหม้อีกข้างหนึ่งไหมเนี่ย
มันมาแล้วมันพ่นมาใส่ผมแล้ว
ยูผมเห็นยูเป็นยังไงรู้ไหม ยูยูอะเดินผ่านไฟไปเลยอะ
ยี่รอดแล้ว อุ๊ย อะไรอะ อะไรเนี่ย
โอ้ยร้อนดิเพลงเร็ว
อุ้ย โดนหางมันได้ด้วย
แล้วหางมันได้ใช่ปะ
โดนหางมันได้
ไปกันต่อนะทุกคน
ผมนำกันเลย
รอให้มันหายร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อน
ไอ้หมูเอามารวยไปไหนวายุ
อยู่ในห้อง อุ้ย อุ้ย ตรงนี้เราจะเดินง่ายมาก ง่ายมาก ง่ายจัง ชึบ ชึบอ่ะ สวัสดีนาย นายมาทำอะไรอยู่ตรงนี้
ผมมาละ
กูมาลา กูมาลา
แล้วต้องแล้วต้องรอดไปแบบนี้ใช่ไหมเฮ้ย
อะไร
รอดรอดได้ขา สวัสดีครับซามูไร
เราจะต้องด่านนี้คือเราจะต้องตั้งใจ
ชึบชึบ
ชุบชุบเหมือนกัน ชุบ ชุบ
วิสิบเก้านาทีแล้ว
นะ
ห้ามเกินยี่สิบสี่นะคลิปที่แล้วยี่สิบสี่
อ๋อ
เจ็บครับเจ็บครับผมเจ็บครับ
อุ้ยผมตาย
แล้วต้องกระโดดเหยียบหัวพี่ว่าผมรู้วิธีการจัดการเอไอตัวนั้นนะ
พิวรู้แล้ว อันนี้พิวก็เมื่อกี้พิวก็โดนหัวมัน
เอ้า แล้วพี่ว่าทำไมไปไกลกว่าผมอะ
เยอะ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 
เหยียบหัวมัน แล้วต้องเป็นมาริโอ แล้วต้องเป็นมาริโอพี่
ไม่ได้เหยียบหัวมันเลย
หรือไปเพื่อนหน่อยเถอะเว้ย
ฮะ
บอกให้เอากับข้าวใส่ตู้เย็น นายใส่กับตู้เย็นจะบูดหมูไปเลยกับข้าวเดี๋ยวก็ไม่ใส่ตู้เย็น
โอเคทุกคนไปกันต่อเลย
ไปไปไปอุ้ย
ใส่ตู้เย็นแล้วไปเซเว่นกับย่าเร็วๆไป
ไม่ไป
ไปซื้ออะไรหรือเปล่า เรื่องเธอ ไม่ยอมไปก็โกรธ
ไปกันต่อทุกคน
ไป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 
โอ้ย นอนนอนเหรอ
นอนแล้ว
นอนเหรอ นอนเล่นแล้วไปเจอทำไมอ่ะ
ลงถึงหลายจังวะ
ไปทำไมอ่ะ มาเยอะอยู่นะเหรอ
พิวจบแล้วนะบาง
ไปเซเว่นมา
บาง
จบแล้วเหรอ
เออ ไปเซเว่นมา
เย้ถึงแล้วโยโย
ไปแล้วนะ มึงจะกินอะไรอ่ะ
ตอนนี้ก็คือ AirPods นะครับ
เซเว่นไปเลี้ยง
ดึงจะดึงดึงดึง
กดติดตามแล้วครับ
เออ
ไปหาบางหน่อย
ก็เอาไปเลยนะครับสำหรับ
ตุยเฉย
AirPods
อุ้ยลืมเอาที่กระโดดมาด้วย
เราต้องฆ่าใช่ปะ
เปล่า โอ้ย
มาแล้ว
เดี๋ยวไปว่า ฮะ ไปไหม
อุ้ยลืมเลยห้ามตาย
ฮะ ไม่ไป
วันเป็ด
เอาตาย
ไม่ไปไงจะเลี้ยง
บางตายเหรอ
เอาตายเหลืออีกหนึ่งตัว เอ้า แล้วผม
มันมันไม่เห็นนะชาวเหรอ
<laughs>
เอาบัง เจอบังอ่ะ
จะได้เคสครับ กดติดตาม โอเคครับผมกดติดตามไว้อยากได้อะไรเจอกัน อี พี หน้า
เย่
วันวี
ของทุกอย่างในร้าน
เย่ นะชานะชานะชา
อะไร
เอ้ามาเลยมาเลยไม่เห่าเลย
มาเลย
ยังตุยเลย
จะไป
ยังตุยเลย ยังตุยเลยยังตุยเลย
มองไปตรงเลย
ยังตุยเลย โอเคทุกคน เรามาถึงด่านสุดท้ายแล้ว
ใช่ครับ
อะไรบ้าง
จบแล้วนะคะ
กลัวทำเพื่อ
ใช่ครับ
บ๊ายบา ย
กลัวทำไม
จบแล้วจบแล้ว แล้วผมจะไปดีเจล็อก
โอ้ยกว่าจะจบ
อืม เดไปรับไปเรียนตากันเลย
พี่ยังไม่ได้รับเลย
นี่สเก็ตบอร์ด
พี่ไปละ
ฟู
ไปมา ป้าป้าเอาแมปก่อนนะ
อย่าพึ่งนะ
ตอนนี้ก็คือ AirPods นะครับผม ลองกดติดตามต่อ
นี่เรามาถ่ายหน้ารูปแมปก่อน ก็คือหน้าเราอะ
ก็เอาเลยนะครับสำหรับ
ไม่ต้องผมไม่ต้อง
เอาเย็น
นี่ผมมีหน้าปกของตัวเองแล้ว
บ้างมาเลยมาแล้วอ่ะ
เอาด้วยดิ
บ้างมาเลยมาแล้วอ่ะ
อะไรมันไม่ได้อะไร
ผมจะไปที่จุดเริ่มต้น
แต่นั้นฉันไม่กลัว
เอาไปจบคลิป เนาะไปเลยเนาะจบคลิปเนาะ
เฮ้ยมันเลยมันไม่เอาบางจริงนะเนี่ย
เออ เฮ้ยมาดีมาเลยมาดีมาเลย ไม่สนใจคนมากกว่า
มาเลยมันก็ไม่เห่าชาแล้ว
ไป